ครับก็คือเมื่อวานทราบข่าวมานะครับว่าทางสมาคมพิทักษ์รัฐธรรมนูญของคุณศรีสุวรรณเนี่ยนะครับ ถูกเพิกถอนนะครับโดยในเนื้อหาเนี่ยเขาก็บอกว่า มีบุคคลที่เขาบอกเขาไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยจะถูกใช้ชื่อไป อ้างอิงนะครับซึ่งในส่วนเนี่ยผมก็มองว่า น่าจะมีการกระทำความผิดเกิดขึ้นนะครับโดยการที่ยื่นจดสมาคมเนี่ยเขา มายื่นจดที่กรมการปกครองนะครับก็คือในท้องที่ของสน.นางเลิ้งนะครับก็เลยมาที่นี่นะครับส่วนการอ้างชื่อเนี่ยนะครับผมก็มองว่า น่าจะเป็นเรื่องของ การ ปลอมเอกสารนะครับน่าจะมีการปลอมเอกสารขึ้นนะครับก็คือเอกสารของคนที่ไม่รู้เรื่องเนี่ยปลอมขึ้นนะครับอาจจะมีการลงลายมือชื่อปลอมนะครับมีการใช้เอกสารปลอมแล้วก็ปลอมเอกสารทั้งฉบับ แล้วก็การที่นำเอกสารปลอมๆเหล่านั้นเนี่ยนะครับมายื่นต่อเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เข้าข่ายเป็นเรื่องของแจ้งความเท็จ นะครับซึ่งแจ้งความเท็จเนี่ยคุก6เดือนปรับ 10,000 นะครับส่วนปลอมเอกสารคุก3ปีปรับ 60,000 โทษนะครับแจ้งความเท็จคุก6เดือนปรับ 10,000 ครับในส่วนนี้ก็เลยผมเนี่ยในฐานะที่เป็นพลเมืองดีนะครับก็เลยอาศัยสิทธิ์เนี่ยนะครับมายื่นกับทางผู้กำกับนะครับให้ช่วยตรวจสอบว่ามีคุณศรีสุวรรณเนี่ยเขาเกี่ยวข้องหรือเปล่านะครับเพราะว่าเขาก็เป็นเลขาอยู่แล้วก็เท่าที่ดูมาเนี่ยไม่เคยเห็นคนอื่นเลยเห็นแต่คุณศรีสุวรรณคนเดียวที่เป็น เลขามูลนิธิอะไรประธานสมาคมอะไรของเขาเนี่ยนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็เลยมาขอให้ทางผู้กำกับเนี่ยช่วยสืบสวนสอบสวนนะครับเพราะว่าความผิดเนี่ยน่าจะเกิดที่กรมการปกครองนะครับก็เลยมาที่สน.นางเลิ้งนะครับส่วนคุณศรีสุวรรณเนี่ยผมก็อยากฝากนะครับว่าคือคุณไปสอบ ไปยื่นร้องเรียนเขาไปทั่วนะครับเวลาทีของคุณเองเนี่ยคุณเคยสอบตัวเองบ้างไหมนะครับแล้วก็ถ้ามันผิดจริงเนี่ยก็ขอให้ออกมายอมรับผิดหน่อยแล้วปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่เห็นว่าจะมีการชี้แจงข้อมูลอะไร ในเรื่องนี้เลยนะครับซึ่ง ประชาชนเขาก็อยากรู้ว่าเห็นคุณร้องไปทั่วพอถึงเวลาคุณถูกเพิกถอนสมาคมของคุณเองเนี่ยไม่เห็นว่าจะมีการสอบสวนเลยว่า มันผิดพลาดตรงไหนนะครับมีการกระทำความผิดหรือไม่อย่างไรทำไมเขาถึงมีบุคคลออกมาบอกว่าไม่รู้เรื่องเลยแล้วคุณไปตั้งสมาคมเนี่ยแล้วคนคนนั้นเนี่ยเขามาเกี่ยวข้องอะไรในเมื่อเขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องแล้วเอกสารต่างๆที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้เข้าประชุมเนี่ยนะครับมันมาได้ยังไงนะครับตรงนี้ก็อยากให้เขาออกมาชี้แจงต่อสังคมเพราะว่าคนเขาจับตาดูอยู่แล้วคุณไปร้องคนอื่นไปทั่วปรากฏว่าตัวคุณเป็นซะเองนะครับตรงนี้ก็เลยอยากฝากให้เขาออกมาชี้แจงด้วยครับผมมาด้วยความสมัครใจนะครับก็คือเราก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะครับผมเนี่ยกับคุณศรีสุวรรณเนี่ยไม่ได้มีสาเหตุโกรธเคืองอะไรกันนะครับเจอกันผมสามารถที่จะทักทายได้แต่ว่าในเรื่องการกระทำความผิดตามกฎหมายเนี่ยก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการครับก็คงให้ตำรวจเขาสอบสวนนะครับเรื่องนี้มันมีความผิดนะครับถ้าเกิดว่าเขาพบการกระทำความผิดจริงก็ต้องรับโทษครับผมไม่เคยเจอเขาไม่เคยเจอนะครับแต่ว่าเห็นตามสื่อบ่อยๆก็เห็นเขาชอบไปร้องนู่นร้องนี่นะครับแล้วก็ให้ความเห็นในข้อกฎหมายเยอะแยะเลยนะครับที่ตัวเองเนี่ยไม่เห็นออกมาบอกเลยผมไม่ได้ทำผิดมันไม่ผิดข้อกฎหมายนู่นนี้นั้นไม่เห็นจะออกมาบอกเลยนะครับก็อยากให้ออกมาชี้แจงหน่อยนะครับไม่ใช่เงียบเฉยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมเชื่อว่าถ้ากรมการปกครองเนี่ยเดี๋ยวเขาอาจจะมาแจ้งความอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยผมต้องแจ้งก่อนนะครับเพราะว่าถ้ารอทางราชการเนี่ยกว่าเขาจะประชุมนะครับกว่าจะมีมติอะไรอีกเดี๋ยวล่าช้านะครับก็อยากให้มีการสอบสวนสืบสวนสอบสวนเร็วๆนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะคุณศรีสุวรรณก็ถือว่าเป็นคนที่ประชาชนจับตาอยู่นะครับแล้วก็ถ้าเกิดมันเป็นคนถ้าเกิดเขาเป็นคนทำความผิดซะเองเนี่ยนะครับก็สมควรที่จะถูกลงโทษคือการร้องในนามมูลนิธิ มันไม่จำเป็นอยู่แล้วนะครับเขาสามารถที่จะร้องโดยเป็นประชาชนธรรมดาได้อย่างผมก็สามารถที่จะร้องได้อันนั้นก็คงไม่มีผลอะไรนะครับเพราะว่าการร้องเรียนเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้นเองแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการพบการกระทำความผิดจริงเนี่ยตรงนี้ก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการทางกฎหมายอยู่แล้วครับ
ทนายครับ
อยู่นอกห้องนะครับ ไม่เข้าไปนะครับ เนี่ย
กล่าวโทษ